ติตา สิไปดักไก่บ่ล่ะมื้อนี้อย่ามาถือตะปูเด้อนี่ เห็นบ่นี่แม่เอาไม้มาไว้นี่ หืม มาลี เดี๋ยวเด้ออีหล่าเด้อ เดี๋ยวสิเอาข้าวมาให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เราไปเฮ็ดงาน อยู่หม่องอื่นนางมะลิ ต้องคอยเอาข้าวให้ ป้าเพิ่น นั่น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 มาดักไก่สิมาหยอกกันสิได้กินไก่บ่ล่ะ หึ แทนที่สิมาเงียบเงียบ นี่นี่นี่อีหัวหน้าเผ่าเนี่ย น้องสิมาจอบไก่น้องมาเงียบเงียบพุ่นไก่โคบโคบอยู่พุ่น มึงจะสิสิมาหยอกน้องเสียงดังแท้ สิได้กินไก่บ่ล่ะ อีหลาน้อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปะทิทูพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไก่คือดกแถววะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปไปไป นี่แน่จะตังเนี่ยจะมานี่น้องแต่อีหลาเป็นเฮ้ยก็ก็จำปาจ๋าหมาพวกเนี้ยปะ ไปเร็วเร็วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่ใส่ใส่ไก่อยู่ใส่ ปะโถไก่มันหลายคักว่ะ สิได้กินใส่ง่ายบ่น้อติตาเอ้ย ไก่ก็ซะมาหลายแต่มันกินหญ้าอยู่พุ่นอย่าเข้าไปทั่วเที่ยวเลยโอ้ยถือขี้เหม็นหมอแล้วนั่น ไม่เขาเผาว่าหมดดำปีปีอีหลาน้อยแห่งสีดำอยู่แล้วคำนั่น มาสักจึกสักจึกใส่น้องอีนี่ บ่แม่นสตังปฏิโท น้องว่าเป็นขาไก่เด้น่ะนะ กัดขากัดแหน่ปะนั่น อีหลาจะถือตะปูเด้นี่เบิ่ง โอ้ยแม่จะเอาไปดังไฟเหมือนอะไรนี่ไปต้มผักขี้เหล็กกับต้มหน่อไม้ ภาษายังใหม่ซ้ำนี่ ตีตาหน่อยตัว พุ่นน่ะพุ่นน่ะอีหลาไปเบิ่งกันนะ โอ้ยมีความสุขคักว่ะ มาลีเดี๋ยวเด้ออีหลาเด้อ นั่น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 ใกล้ด่ากันแล้วนั่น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  ทะเลาะหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ หึ ผักกามก็กำลังออกดอกพุ่น เอ้ยออกกำลังอันปงยอด ไปดองกินกันนะ ผักกามผักกุม โอ้ยยายบักยายบักพริกมาก็เขียวขึ้นเด้อน่ะนั่น นี่ขี้ดื้อน้อยนี่จอบไก่นี่ไปเบิ่งโอ้ยยายบักพริกมานี่หลายมื้ออาทิตย์หนึ่งละ ก็ออกดอกอยู่นี่ นั่น ออกดอกพะเยาะพะแยอยู่นั่นเอ้ยบักพริกหยวก ตอนแรกๆมันก็หยวกอยู่ บาดที่นี่โดนมาโดนมาหลอดลงหลอดลง ปลูกบักน้ำเต้าไว้ก็ขึ้นพะเยาะพะแยะหน่อยๆใส่มันขึ้นยากขึ้นซา อืม ซื้อบักพริกมาได้ต้นบักทันเทพพุ่น พุ่น มันติดมานำต้นบักพริก ใบจั่งซี้นี่มันใบบักทันเทพเด้นี่ พันหน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวสิลองเบิ่ง โชคดี พุ่นไก่โอ้ย ทุ่งดอกหญ้างามงาม พุ่น หญ้ามันขึ้นหญ้าดอกสีขาวแหม งามคักเลยว่ะ เดินนี่มันเดินบ้านนี่มันประมาณสี่ไร่ บ่ชนะ สิตัดหญ้า ดอกงามอยู่เดะ สิเป็นวัชพืชแต่ว่าก็งามอยู่พุ่น วัชพืชอยู่แต่ว่างามปาน ทุ่งลาเวนเดอร์เด้อพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น งามคักเลยดอกพะเหยาะพะแยะน้อยๆพุ่น วัชพืชยังดอกงาม งามคักเลย ต้องปลูกใส่กระถางแล้วก็เป็นห้อยๆให้มันระย้าลงมาน่ะสิงามนี่ แต่ว่าคนมองข้ามแต่ว่ามันมีคุณค่าทาง จิตใจเบิ่งแล้วเพลิดเพลินอ้าวจี้ บักหลามาแต่ไสครับ มาหาแม่มา โอ้มาแต่ไสเนาะรูปหล่อของแม่ เอาหางเสียไปไส หางบักหลาเสียไปไส ครับครับ ไปไสมาครับไปจีบสาว หืม อันเลี้ยงลูกเป็นบ่ล่ะมื้อใดก็ไปหาแต่เมียแต่ลูก ฮะ มื้อใดก็ไปหาแต่ลูกแต่เมีย หืม ไสล่ะลูกเมียรู้ไสล่ะ ลูกหลายๆบ่ต้องเลย หืม ยังมาขึ้นบ้าแม่น่ะมึง เอามาลีปุ่นสาวมาลีมาล่ะมา มาถ่ากินข้าวมาลีก็หิวข้าวพ่อแม่เพิ่นบ่อยู่บ้าน อาสิมาเฮ็ดหยังโดยวนี้คุณโอ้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  สิขึ้นบ้าแม่ได้อายอันนี้ ติดแต่แม่อุ้มเด้อนั่น มีลูกมีเต้าหรอกมาแอวแม่อยุ่นบักหางขอดนี่หางน้อยๆนี่หึหึหึ รูปหล่อเหมือนต่อไฟลน อาลีเอ้ยถ่าข้าวเดียวอีหลา ค่ะถ่าข้าวเดียวเด้อ เดี๋ยวบอกมาเมมาเมเอาข้าวมาให้ ผู้ใดเห็นหยังน้องพุ่นสมน้ำหน้าน้องตบเอาอ่ะ มึงอย่าจื้อ ไปเฮ็ดหยังน้อยน้องตบ หึ แต่ละมื้อละเว้นนี่สูนี่ นินจาอย่าไปเฮ็ดจังซั่นใส่เขาอีเพอเวอร์เกิบ เล่นน้ำกันตัว แทนที่สิหาความสุขไปหาแต่ ศัตรูล่ะมึงอ่ะ มึงเสียมึงแน่นั่น อีนางฟ้า ไปด่าเขาหยังเขาแต่ละตนนั่นเขาหิวเขาเขามาขอ ถ้าเขาเดียวได้ล่ะ เขาต้มจับฉ่ายอยู่ มาลีเอ้ย หน้าเหียนเหียนนี่มันมัน เอ็มเอตาเมียนี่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 หน้าหัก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  พูดมาอีกแล้วผู้หนึ่งอะ กำลังเชื่อไปใส่มาอีหล่าหางโดเดดีแต่ว่า ปฏิทู สูนี่สีสลับกันเด้นี่ มาคนละหม่องละโคกละเล่าเนี่ยมาสีสลับกันเห็นบ่นั่น นั่น ช็อกโกแลตมาใกล้ๆกันนะ เอานี่ชื่อช็อกโกแลตบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะอืมน่ารักอยู่จ้า อันนี้สาวพระรามสาม นี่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  นี่สาวพระรามสามนี่ ถ้าเขาถิ่มหมดนั่นละซุ้มมูนี่ อันนี้ซื้อมาอยู่นี่ซื้อมาเฮานี่นี่นี่หนาฮักฮักนี่ หนาฮักฮักเด็กเส้นนี่ซื้อมาเฮา นี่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  เขาป๋าถิ่มนี่เขาป๋าถิ่มนี่ แม่มานั่งเบิ้งดอกไม้ซื้อดอก เสียงนกเสียงกาคนโอ้ยท้องฟ้า มันเป็นครึมครึมอึมครึมอึมครึมแล้วมันในฝนสิตก อ่ะ หมดสองคนน่ะเว้าหยังกัน นั่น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  <laughs> สันเดะสันเดะสันเดะโอ้ยตะปูตัวนั้น มันแมนบ่ล่ะ <laughs> ติตา จี้จับ จี้ จี้เลี้ยงต้อยเอาบ่ <laughs> เอออย่าเห็นน้องแห้งเด้อบักหลา จี้จี้เอ้ย เห็นน้องแห้งเด้อ <laughs> เขาหยอกกันเยอะนะ เห็นบ่ ชีวิตบ้านสวน <laughs> เยอะว่าหมาว่าแมวอะไรไก่กาหน้าหุ่ง <laughs> เห็นว่าสตางค์ ถุงผู้ใดเอาถุงขยะมาเล่นนั่น แรง กระแรง กระแรงเจอ ไอ้กระแรงเจอแม่ก็รักอยู่จ้าจ้า จ้าจ้า แม่ฮักอีหลาอยู่คำ กระแลเจอ กระแลเจอ มีสองคนเห็นอย่างนี่แม่มาจอบเบิ้งห้วยตะปูตัวนั้น แม่จะเอาไปอัน ต้มหน่อไม้จักมือเอาไปหนึ่งหน่อไม้ ไม้เศษเก่าเขา อย่าไปไกลตะปูเด้อจีนั่น สันเด อีเพิ่นน่ะสันเด สันเด ตีนดำหมดแล้วเนาะเนาะเนาะเหยียบถ่านไฟน่ะเนาะ มื้อนี้มันเป็นครึมๆมาเบิ่งบัก อือน้อยกับบักอัน น้ำเต้าปลูกไว้ ขึ้นส่ำนี้หนึ่ง พอเหยาะแพแยะ สิได้กินบ่น้อ แม่รักแหลงอยู่จ้า เฟียข้างเฟียแอวหยังดอก แม่ฮักอยู่ พุ่นพุ่นเบิ่งจีจีเล่นหยังกับน้องจีจีมันจีบสาวซ้ำหน่อยจีบติดบ่น้อ ฟ้าวจีบเด้อพาน้องไปเฮ็ดหมันได้หาหกเดือนนี่ ฟ้าวจีบเด้อจีเอ้ย เอาจีบเอาน้องเด้อมึง ครับ ครับ บักลาเล่นน้องเบาๆเด้อ น้องสิเก็บคิงเด้ เอา <laughs> สันเดอีเพิ่นนะเอานี่แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่เด็กเส้นนี่ ยังยุ่งกับเขาแต่อีหล่า อย่าเฮ็ดจังสัน เขาหยอกกันเด้ มันสิแม่นติ พุ่นน่ะน้อง <laughs> เขาหยอกกันม่วนๆสิมาหยุ่งหยังนำเขาเนาะหลานเนาะ เขาหยอกกันทวนๆนี่สิมาหย่างนำเขา หาล่ะมาติตา หาไอ้จี้เนี่ยโอ้ย แม่ดีใจภูมิใจแต่ปักต้นสะตอนี่ล่ะนี่สิได้กินอยู่เด้นี่ พุ่น ปงยอดงามคักเลยพุ่น ต้นบักกูดอยู่เฮียนนี่เนี่ยเป็นสิบสิบต้น ต้นอยู่ข้างบ้านนั่นดกคักเลย หน่วยมันดก แต่ว่ามันสูง กองฟืนนี่ จักปีบ่นี่เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลอยู่ว่าบักสะตอนี่มัน มันเป็นจักปีมันสิออกหน่วยนี่ ประมาณเกือบสองเมตรแล้วสูงนี่ บักกะท้อนปุยฝ้าย ซื้อบักลำไยบักลิ้นจี่มาก็ตายหมด ปลูกบ่เป็นอยากปลูก มักปลูกแต่ว่าปลูกบ่ค่อย ปลูกบ่ค่อยเป็น <laughs> ติตา ติตาน้อยเอ้ย คือมาอยู่ข้างในคักแต่ว่าพุ่นน่ะไก่น้อยโคบโคบอยู่พุ่นน่ะ หาแม่ติตา ติตาเอ้ย คือได้หม่องลี้ดีแต่ว่าติตา ติตา แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยอีหลา พุ่นน่ะก็แลดเชอไว้ดักนกมันสิมีนกเขาตัวหนึ่งงามงาม แผงคอมันเป็นกลมๆมันนกเสือนกเขาอีหยังบ่ เป็นหงอนเป็นหยัง หงอนขึ้นคือคือไก่งวงนี่ บ่แม่นบ่แม่น คล้ายๆ หงอนมันสิเป็นคือพัดใบพัดนี่ นกเขาอีหยังว่ามันมากินข้าวนำไก่ เวลาหว่านข้าวให้ไก่มันสิบินมา ป๊าดหน่อไม้ก็โดเกเด เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งหน่อไม้อยู่แม่เอาเอาเอาอย่าเฮ็ดเอื้อยเถอะเอื้อยบ่มักเล่น แรงอย่าทำน้องนะลูกนะรู้ไหมอย่าตบน้องนะ อันนี้ก็เจ้าแม่นหยังหรอกหมุนตุยลุยตุยลุยอยู่จนลูกคางนี่ พุ่นน้องเล่นอยู่พุ่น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  พุ่น เขามีความสุข พุ่น ปะ ติตา แม่หิวข้าวแล้วอีหล่าปะ แม่หวานกินข้าวเถอะ ไปแล้ว <laughs> เมื่อยตินั่น คืออาปากซอวปะ <laughs> ฮะเบิ่งหน้ากันนะ โอ้ยกล้องแหมคุณภาพกล้องก็ดีดี โทรศัพท์เขาไล่แจก <laughs> อาทิตาปะ อีหล่าปะ แม่บ้านเถอะ ฮะ มันน่ะดอกบักเขียม่วงงามงามพุ่นพุ่น ดอกบักเขีย ปะปะติตาปะ หนีแน่ฮือดากง่ายๆเนี่ยมาบังกล้องอีหลากูอ่ะอีหลาเป็นหยังคืออาปากซอวอ ฮึ เมื่อยติฮือฮ้อนฮือมันหยัง หึ เฮ้ย มาเร็วเร็ว หึ หึมาเร็วมาเร็ว กระโดดนี่ไหม ฮะ มาเร็วติตา ปะ ปะ มาเร็วมา ออกมาเร็ว แม่สิไปอีหล่าสิดูแลเจ้าของได้บ่ล่ะ ฮะ มาเร็ว ปะสิเล่นอยู่นี่บ่ มา อีหล่าสิเล่นอยู่นี่บ่ กลับกับแม่บ่มามาแม่สิไปกินข้าวแล้วได้ มาเร็ว มา มาเร็วมามา มักหลี่มักเสียงเด้มามา แม่นหยังล่ะนั่น อย่าสกัดไปทั่วนางอันนี้ ท้องเสียท้องหายมาเด้ มักเล่นขี้ดินเด้นางอันนี้ บ่แม่นเด้คุณคุณขึ้นไปนอนเตียงเด้ คุณเป็ด หึ สิแม่นติ อติตาปะ ว้าย เช้าทับหน่อยเน็ตไอดอลนี่ยิ่งคักเด้ ให้คนเห็นหน้าเด้ ไอ้น้อยนี่แม่ ปะปะ มาเร็วเร็วเร็วมามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มาเยอะมาเยอะมาเยอะ มาเยอะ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 มาเร็ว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  เอ้ย ช็อกโกแลตนี่หูก้อนโม พุ่นนุ่นอีขี้ดื้อน้อยพุ่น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  หนีดอก สิหนีดอก จีเอ้ยบักลาเล่นอยู่นี่เด้อ แม่ไปกินข้าวก่อน อย่าสกัดไก่หน่อยล่ะสัว ไก่หน่อยเขาตัวน้อยๆแน่ๆเขาลอยขี้แหล่ไปกัดเขาตายหมด ตัวสาด มาเร็ว ติตา มาเร็ว แรงมาแรง มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ตามันเล่นอยู่หันล่ะมันสิดักไก่หน่อย นั่นนั่นนั่น พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเฮ็ดน้องไปทั่วหลาย ตังเอ้ยเบาๆกับน้อง สุสิเล่นอยู่นี่โดนบ่สิหนีจากสวยอยู่นี่ ฮะ สิเล่นโดนปานใด พุ่น ชวนเมียกับบ่เมียพุ่นพุ่น ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ แรงปะ โอ้ยสีมึงกับหญ้าน่ะเนาะ สีเดียวกันกับหญ้าแห้งเอาโลด ต้นบักแข้งกำลังใหญ่นี่ดกคักนี่ จักหน่อยนี่ บ่อึดบักแข้งกินดอก กระเจี๊ยบมีแต่หนอน สิได้กินบ่น้อนี่หนอนเต็มอยู่ บ่บ่ได้พ่นยา เอาแบบธรรมชาติล้วนๆ ก็สิเหลือหนอนพุ่นล่ะสิได้กินอยู่ดอก <laughs> เหลือหนอนกิน เห็นมันเห็นเป็นดอกอยู่หมู่บ้านนี่มันก็นะ โอ้มันพะยอพะยาเทิงฟ้าพุ่นน่ะ กระเจี๊ยบฟ้าติ เห็นเป็นดอกอยู่หมู่บ้านนี่ ดอกยุบแล้ว บักม่วงก็หมดแล้วนี่ ปะปะเร็วปะ ตัง แรงอย่าไปยุ่งกับลูกไก่นะลูกนะ รู้ไหม หน้าหักหักอย่าไปเหลียวบ้องเขาเด้อนั่นเขาป้ากับแม่เขาแม่เขาสิตีขุมตาเอาเด้ ไปยุ่งกับเขาเด้อ ติตา ติตา ไปแล้วแม่ไปแล้ว บ่แมนบ่แมนสตัง ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าไปยุ่งกับไก่ลูก